ลงใต้ไปที่ปัตตานีนะครับอันนี้เป็นฝั่งอสในพื้นที่เนี่ยเขาก็ต้องมีปืนลักษณะว่าเหมือนปฏิบัติหน้าที่นะฮะแต่ว่ากล่าวหาเพื่อนบ้านว่าขโมยของแล้วยิงเพื่อนบ้านตายครับ
ครับ อืม ครับ อืม
บ่ายเมื่อวานนี้ที่ชุมชนตรอก7ถนนนรินทราชตำบลสบารังอำเภอเมืองปัตตานีนี่ฮะ หนุ่มเพื่อนบ้านวัย 29 ปีโดนอสปัตตานีปืนเดือดวัย 32 ยิงเสียชีวิตผู้เสียชีวิตคือนายอิสมานแวหามะนะครับ ซึ่งโดนยิงเข้าที่ศีรษะ1นัดฮะ
ครับ
1นัดนี้ก็แน่นิ่งเลยนะครับและที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุน9 มม. 3 ปลอกแสดงว่ายิง3นัด ผู้ก่อเหตุก็คือนายอภินันท์แจ๊แวเป็นอสวัย 32 ปีเจ้าตัวไม่ได้หลบหนีฮะอยู่ในพื้นที่ ตำรวจสืบสวนได้ความว่าทั้งสองคนเนี่ยจริงๆเป็นเพื่อนในชุมชนเดียวกัน ก่อนเกิดเหตุผู้ก่อเหตุอภินันท์นะฮะใช้ปืนยิงนายนิอัสมานผู้ตายเนี่ยเพราะคาดว่าผู้ตายเข้าไปบ้านขโมยข้าวของแล้วก็มีปากเสียงกันก่อน
ครับ
แล้วก็ชกต่อยกันแต่ปรากฏว่าผู้ตายเนี่ย เหมือนกับว่าต่อยเก่งกว่านะฮะผู้ก่อเหตุสู้ไม่ได้
อืม
วิ่งเข้าไปในบ้านเอาปืนเสร็จแล้วพอเอาปืนมาไล่ยิงปุ๊บ1 นัดยิงขึ้นฟ้านัดที่2ยิงเฉียดศีรษะแต่นัดที่3เนี่ยเข้าศีรษะผู้ตายโดยตรงก็นี่ฮะเสียชีวิตคาที่เลย
ครับ อืม
ผู้สื่อข่าวนะครับเดินทางไปที่บ้านญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตนะครับซึ่งจัดพิธีศพทางอิสลามก็มีการอาบน้ำศพแล้วก็นำศพไปฝังนะครับ โดยแม่ของผู้ตายเนี่ยก็บอกว่าไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้น
อืม
ประเด็นคือแม่ไม่เชื่อว่าลูกขโมยของ
ครับ
ยอมรับนะว่าลูกเนี่ยเสพยาเสพติดจริงนะฮะแล้วชอบขอเงินญาติๆจริงแต่ลูกคนตายเนี่ยไม่เคยขอเงินคนอื่นนะไม่เชื่อว่าลูกขโมยของนะฮะแต่ว่าทางด้านของมือปืนเนี่ยเขาก็คิดว่าไปขโมยของบ้านเขา
อืม อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็สืบสวนขึ้นอยู่กับตำรวจจะไปดำเนินคดี
ครับ
แม่ก็ตกใจอ่ะเพราะว่าไม่รู้ไม่นึกไม่ฝันว่าลูกจะโดนแบบนี้ไงเพราะคดีมันนิดเดียว คดีแค่คดีทะเลาะวิวาทในหมู่บ้านกันอ่ะ ถึงคู่กรณีไม่น่าจะทำถึงขนาดนี้ก็อ้างว่าลูกไปเอาสร้อยมือเขามาเอาสร้อยมือเขาแต่ว่าเป็นเท็จจริงยังไงแม่ก็ไม่รู้ เพราะว่าอันนี้ทางเขาเป็นคนที่ว่าไม่มีใครรู้เห็นเลยอ่ะชาวบ้านก็ได้ยินแต่เสียงปืนได้ยินเสียงนัดหนึ่งแล้วก็ตามมาอีก2 นัดเป็น3 นัดแล้วก็ไม่มีใครกล้าลงไปดู ก็มีฮะแม่ไม่เชื่อเพราะว่าแกไม่เคยขึ้นบ้านคนอ่ะแกเอาก็ แกชอบนิสัยที่ว่าชอบขอเงินเขาขอเงินญาติญาติไม่ได้ขอเงินชาวบ้านเขานะขอเงินญาติญาติ กับแม่แม่ไม่เชื่อว่าขึ้นบ้านเขาเพราะแกไม่มีนิสัยแบบนั้น แกติดยาจริงแต่ว่าแกไม่เคยขึ้นบ้านเขานี่ถ้าว่าแกขึ้นบ้านเขานะแถวบ้านนี้ก็ต้องขึ้นอยู่แล้ว
อย่าลืมกดติดตามช่องอมรินทีวีและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้ได้เลยค่ะ